สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้ครับเซอร์บิ๊กเอ็มนะครับผมพามาส่งมอบ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับผม สี่สิบห้า แรงม้านะครับ อ่า สี่สิบห้า แรงม้านะครับ พร้อมของแต่งครับเหมือนเดิมนะครับหลังคาใหญ่นะครับ อ่า ไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ เห็นบ่ อ่า มันจะเหมือนน้อยหนึ่งนะครับผม ไฟรีซิ่งครับ ด้ามต่อใบมีด นะครับ การข้างกระจังหนานะครับเซอร์บิ๊กเอ็มแต่งมาเรียบร้อยเลย นะครับ นี่ ไม่มีเป็นไม่มีหน้าซ่าครับ อ่า ไม่มีหน้าซ่า อ่า ของแถมนะครับหลายครับ ทอเป็นทอไทเทเนียมครับผม ขนาดสามนิ้วนะครับ ทอขนาดสามนิ้ว แถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับคันนี้ลูกค้าจัดเงินสดมาครับนะครับสี่สิบห้าแรงมา อ่า ของแถมนะครับพี่ หลากหลายเลย เบียร์นะครับ เสื้อ อ่า ชุดจระบีต่างๆนะครับ ผมปั๊มลมนะครับ แถมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทอนี่ทอเดิมกับ เอามาให้นำนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับเซลบิ๊กเอ็มพามาหอด อ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ภาคใต้เลย นะครับ มาภาคใต้เลยนี่ นะครับ เพิ่งเดินทางมาตั้งแต่มื้อวานครับ ผมเวลาสามโมงเช้า นะครับเมื่อวานนี้ก็ อ่า ประมาณโมงหนึ่งนะครับโมง อ่าหนึ่งโมงเช้านะครับ ผมเจ็ดโมงอะล่ะนะครับ เช้าพอดีเลย แจ้งค่าตาเลยครับ <laughs> อะไรครับ นะครับ อุปกรณ์นะครับที่ลูกค้ามันเอานะครับก็จะมีอ่าไม่มีหน้าซาครับผมผานพ่วนหน้าซานะครับผมอยู่ทางรถเดี๋ยวให้คุณพ่อเราลง นะครับพอสุบรรณพามามานี่ นะครับ มาเยือนภาคใต้ครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาดนนะครับ ผมหายไปเกือบ เดือนครับ <laughs> พอดีบ่สบายครับผมนะครับ เป็นหวัดนะครับ เป็นหวัดแล้วพอดีติดงานเฮ็ดเอกสารนะครับให้ลูกค้านะครับหลายเจ้าก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปครับผมนะครับ ไข้หวัดธรรมดานะครับบ่แม่นโควิด <laughs> นะครับ ก็นะครับเปิดคลิปแรกมากก็เลยส่งมอบรถเลยนะครับห้าศูนย์สี่ห้า ดี นะครับคันนี้เป็นรถเงินสด นะครับ เครื่องตัดหญ้าครับผมนะครับลูกค้าเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้ามานำนะครับเพราะว่าใส่ในงานตัดหญ้าเป็นหลักนะครับ เพราะว่าทางภาคใต้นี่เพิ่นจะใส่ในงานสวนนะครับหลายกว่านะครับ บ่ค่อยจะมีงานบุกเบิกอาจจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นอาจจะตัดหญ้าเป็นหลักนะครับ เครื่องตัดหญ้าเป็นของอ่าคู่ลิ้นครับผมนะครับเมตรสี่สิบห้า ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับ คันนี้ก็แต่งเหมือนเดิมนะครับ ให้รอๆไปเลยนะครับสำหรับรถเงินสด อ่า ของแถมครับผมบักหลายกล่องนะครับ อ่า วันนี้ซีบิ๊กมาเยือนภาคใต้ครับมาเยือนจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาเทื่อแรกครับเทื่อแรกเลยนะครับ เทื่อแรกขั้นแรกเลย <laughs> นะครับ คันนี้นะครับขายราคาเก่าครับอ่าเป็นคันสุดท้ายครับที่ในราคาหกแสนสี่หมื่นบาทนะครับ คันนี้นะครับเฉพาะตัวรถนะครับผมหกแสนสี่หมื่นบาท กะรวมอุปกรณ์เข้าไปกะอยู่ประมาณเจ็ดแสนนิดๆครับผมนะครับ ประมาณเจ็ดแสนอ่าเท่าไรเนี่ยนะครับจำไม่ได้ <laughs> พอเป็นยังครับผมนะครับก็ ของแถมมาใหม่เหมือนเดิมครับพัดลมตีหลังคานะครับไฟสปอตไลท์นะครับตามต่อใบมีดนะครับ อ่าไฟรีนะครับต่างๆพอที่เห็นแถมพิเศษให้เลยนะครับ อ่าถ้าผู้ใดออกรถในช่วงนี้นะครับผมไปจนถึงปีใหม่นะครับเซลบิ๊กเอ็มแถมให้เลยนะครับ คอไทเทเนียมครับผมนะครับทุกขั้นนะครับบ่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะครับให้ทุกขั้นเลยนะครับนับจาก อ่าเดือนนี้นะครับไปหาปีใหม่นะครับ แถมให้เลย นะครับติดต่อสอบถามได้ที่นะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปดนะครับผมเซลบิ๊กเอ็มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปบงผานก่อน ช่วงนี้ผานนาซากำลังฮิตครับน้ำหนักดี นะครับ เป็นผาน หกครับผม ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ของนาซานะครับ น้ำหนักมันดีครับตัวนี้ อ่าโครงสร้างเขามันใหญ่ครับช่วงผานมันก็ได้พร้อมนะครับช่วงผานช่วงสิบเอ็ดครับ อ่า ไถไฮไถหน้านี่สบายเลยครับ โค้งยาวครับผม นี่ครับผมผมใหญ่เลย ไปยี่สิบสี่นิ้วนะครับนี่ อ่ะรอรอจัดให้รอรอไปเลย นะครับสำหรับรถหาโซนสี่ห้าดีนะครับ ก็ ออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยครับเมื่อวานนี้ออกตั้งแต่สามโมงเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวันศุกร์นะครับวันวันศุกร์ ตอนอ่า เจ็ด โมงเช้านะครับอ่า ส่งมอบรถเงินสดให้คุณพี่ไมตรีครับอ่าผมจัดให้รอๆเลยซื้อกับผมไม่ผิดหวังครับราคาเป็นราคาใหญ่นะครับ อ่าเซลบิ๊กจัดให้แบบรอๆเลยนะครับอ่าครับผมสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้หากท่านไหนที่สนใจนะครับอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับติดต่อได้ที่ครับ <coughs> ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับผม สอง แปด สอง เก้า สอง ห้า แปด นะครับผมเซลบิ๊กเอ็มนะครับสำหรับคลิปนี้ เซลบิ๊กเอ็มต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันนำแน่นะครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของเซลบิ๊กเอ็มนะครับ อ่าหลายคนสงสัยครับผมว่าเซลบิ๊กเอ็มไปได้ อยู่ <coughs> จังหวัดใดแน่นะครับผมไปแทบจะทุกจังหวัดครับผมนะครับว่าแต่ลูกค้าติดต่อมาครับผม นะครับ ผมนี่ไปเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ อ่าคลิปนี้พามาภาคใต้เลยนะครับไกลสุดเลย นะครับขั้นนี้ อ่าไกลสุดเลย มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยมาเที่ยวพร้อมครับผมไกล <laughs> นะครับมาเยือนภาคใต้เทื่อแรกครับผมเทื่อแรกในชีวิตเลยที่มาภาคใต้นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเซลเซลบิ๊กเอ็มจะพาไปส่งสายไก่อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ของเซลบิ๊กเอ็มสำหรับคลิปนี้เซลบิ๊กเอ็มต้องขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ